ในกระชับมิตรเหรอมีอะไรดี เดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต้องจองตั๋วเครื่องบินนะฮะเราก็จะมีค่าใช้จ่ายรวมก็คือ ห้าพันเก้าร้อย หกพัน บาทต่อหนึ่งครั้ง สวัสดีครับ พี่น้อยนะครับ อนุชาติ ปิยนุกูลนะครับ นักธุรกิจระดับเพชรบริหารจากหาดใหญ่สงขลาครับ อดีตนะครับทำงานลูกจ้าง งานบริษัท ธุรกิจส่วนตัวค้าวัสดุก่อสร้าง การลงทุนก็คือประมาณกับ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็ได้มีโอกาส upline พี่ตัวนะครับ ก็ได้มาว่าเออธุรกิจ แอมเวย์ ดีเนาะซึ่งเราก็รู้จักธุรกิจ แอมเวย์ มาถึงสองครั้งแรกแล้วนึกว่า แอมเวย์ เป็นงานขายของ ก็เลยไม่ได้เข้ามาศึกษาเผอิญ upline ก็มา ให้เห็นคุณภาพของยาสีฟัน ประทับใจ นะครับ ก็เลยตัดสินใจขอซื้อ แต่ว่า ไม่ขอทำธุรกิจ เราก็เลยสมัครเพื่อใช้สินค้าก่อน แต่ในช่วงที่ว่าจะลงทุน ซึ่งติดต่อซื้อที่ดินไว้แล้ว ทีนี้ถามว่าเงินมีไหมไม่มี เราต้องไปดำเนินการเกี่ยว เรียกว่าเอกสารทางธนาคาร ในระหว่างนั้นพี่ตัวรู้แกก็เลยมาบอกว่าลองมาศึกษาเวว่าดีไหม ถ้าดีก็ได้สร้างธุรกิจกัน แต่ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรก็กลับไปทำธุรกิจเดิมก็ไม่สาย ดังนั้นก็เลยตัดสินใจกับคุณกุ้งนะครับ เข้ามาศึกษาธุรกิจดู สิ่งที่เราได้ก็คือคนที่สอนเราก็คือมงกุฎทูตอันดับหนึ่งของประเทศไทย ถ้าเปรียบเสมือนงานเดิมธุรกิจเดิมที่พี่น้อยทำพี่น้อยกว่าจะรู้เรียนรู้ระบบไม่มีให้เราดูเลยนะ เพราะเขากลัวเราเป็นคู่แข่งเขา แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือบินไปดูที่ต่างประเทศ ครั้งหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น แต่การมาเรียนรู้ธุรกิจที่งานกระชับมิตรเป็นไงครับ คุ้มค่ามากๆเลย ถ้าเราสามารถเรียนรู้แล้วก็ได้ความเข้าใจได้ สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่ และสามารถทำให้เราสำเร็จได้เร็ว ก็เลยประทับใจว่า โอ้ แอมเวย์ไม่ใช่งานขายนะ แอมเวย์ก็คือการสร้างระบบการตลาด สร้างระบบเครือข่าย ดังนั้นถ้าเกิดธุรกิจที่ผมทำอยู่ งานที่ผมทำที่ผ่านมา พอทำแล้วได้เงิน พอหยุดทำรายได้เท่ากับศูนย์ พอเรามาศึกษาธุรกิจ แอมเวย์แบบจริงๆจังๆเลยทำให้เราเข้าใจว่าธุรกิจ แอมเวย์เนี่ยเวลาสร้างอ่ะมันอาจจะได้น้อย ก็เหมือนธุรกิจที่เราทำอยู่ แต่พอจุดที่เราทำสำเร็จทำเสร็จ มันก็จะทำให้ธุรกิจเราเสร็จ รายได้ก็ยังอยู่ ก็เลยตัดสินใจศึกษาดูทำให้เราก้าวสู่เข็มเงินเข็มทอง เป็นมรกตแล้วก็เป็นเพชรเป็นเพชรบริหารได้เลยครับ ครับก็ติดต่อที่อีเมลนะครับ a s piyanukool นะครับอ่า gmail นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า ห้า สี่ ห้า หก นะครับ พี่น้อยครับ